เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจ้าแม่กาพะมวนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายสิเฮ็ด
จ้าผักปลาทูแล้วเด้อพี่น้อง
หมกหยังตาทอง
มกเขียดพี่น้อง
หมกเขียดเด้อจ้าไปฝากลูกสาวเด้อจ้าเด้อลูกสาวอยู่กรุงเทพหลานชายมาแต่ทหาร เพิ่นอิหยังมาเฒ่าปิปิดหรือปกอิหยัง
พริก
<laughs> เออปิดให้สิบมื้อเด้อจ้ามาหาแม่ มาหาแม่เฒ่าอันมาหายายก่อนแล้วก็สิไปหาแม่อยู่กรุงเทพ มื้อแลงก็เลยสิเฮ็ดหมกไปฝาก เด้อจ้าเด้อ
แล้วก็สิลวงเลย
แล้วก็สิลวงไป
ก้มเลย
ทหารไปทหารเลย จ้าเขาเปิดวันที่เท่าไหร่วันที่สิบแปด วันนี้ยี่สิบแปด
ยี่แปด
ยี่สิบแปดจ้า จ้าเขียดที่ยายหามานี่เลยจ้านี่ยายแวะไว้แล้ว นี่ก็เครื่องมันเด้อจ้าเด้อสมกใส่ หัวปีเด้อจ้าเด้อกับต้นหอมเด้อจ้าเด้อที่ซอยกันกับตาทองก่อนเด้อจ้า คุกคุก
คุกก็ย่อเองเลยเนาะ
คุกคุกเอามาย่อมา เออ ได้ที่เฮ็ดซอยตาทอง ใส่พริกลงไป ยังกะล้างมาไว้หมดแล้วเด้อจ้าเด้อ เจ้าสิบ่ เจ้าสิบ่ได้ใส่ บักพร้าวเด้อจ้า มาเถามาเอาใจมา เกลือใส่ เดี๋ยวตำบักพริกเฮ็ดซอยกันเด้อจ้า สิบ่ใส่บักพร้าว ยานบูด หมกไปซื่อๆเด้อจ้าเด้อ ใส่กับกบ กับเขียดโอ้ยใส่เขียดที่หามา ไว้ เฮ้ย บ่ได้ หัวหอมอยู่ในนี้เลยเนาะนี่เด้หัวหอมหลังอยู่ในนี้เนาะเฒ่านี่ หัวหอม ใส่ลงมา เด้อจ้า หัวหอม ใส่เถอะใส่เลย
โอ้ยต่ำ
เออ เอาตำเองก็สั่น ตำเองยายสิผัก ว่าสิหมกเป็นโตเลยเหรอป้าเฒ่า อืม ก็ต้องหมกเป็นโตเอาใส่ขิงไข่ลงไป
โอ้ยมือมันต้องล้างก่อนละมือ
ยังบอก
บ่ล้างเองเนี่ย
แกะ อืม ซอยกันเผาให้แล้วนะจ้ะเนาะ ไปหาโมงแรง ไปรถตู้เด้อจ้าเด้อ ไปรถตู้ สิไปอยู่ในแม่จัก สองมือ บ่ แล้วก็เข้าก้มเลย เสียบไปเลยวันนี้ โอ้ เห็นไปโตเลยเลยจ้านี่ สาวที่ตัวใหญ่ๆมัน มาเท้า มื้อนี้ไม่ได้ไปหาเขียดดอกจ้า พักคนเจ้ามือฮ้อนฮ้อนแม่พี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแห้ง ติดตู้แน่ ซับแน่ เสียบดิ อืม สิงกระชายลงไป
ทิ้งกระชายด้วยพี่น้อง พี่น้อง
ถูลงไป ปีลงไป
ใส่หัวปีด้วยพี่น้อง
มก มกแบบนี้เลยเนาะ สิแสบดิ โอ้ยเอามาไว้น้ำพริกก่อน เช็ดไปต่อ กันเลยจ้าเห็ดซอยกันให้มันแล้ว
ตอนหน่อย
ตอนน้อยนี่นะ
ผักหลาย
เดี๋ยวมันมีอยู่ เอาตัวนี้ใส่อีกก่อน ใส่หอม หอมลงไป
ใส่เขียดแล้วเด้อพี่น้อง
เขียนลงไปใส่ไข่
ใส่เพื่อเดียวเลยพี่น้อง
นี่ลงไปเอาไข่
นี่ไข่ใส่แล้วพี่น้อง
ไข่ลงไป เป็นตาแสบบ่พี่น้อง
พี่น้อง
การอยู่ใกล้มองลูกสาวก็มาเอาในลูกสาวไปกินเด้อจ้าเด้อ
จ้า
ลูกสาวแบ่งกันพี่น้อง
โอ้ เขียดเต้น
เขียดเต้นเอาออกเอาลงแน่นั่นเขียดนั่น อืม เขียดเต้นดีเนาะสาว พุ่น
คนเกือบที่แล้วเด้อพี่น้องนี่เด้อเกือบละ
เขากันแล้วเด้อจ้านี่เขากันแล้วอืม
เกือบที่แล้วแล้วล่ะพี่น้อง
อืม เขากันแล้วแล้วเอาหอมลงไปเลยเถอะเอาคนอันนี้ไหม
ก็สิได้ห่อหรอก หอมใส่น้อยๆก่อนพี่น้อง
ใบใบไผ่ตูเด้อจ้าเด้อใบไผ่ตู
ใบ ตู บ้านเฮาเอิ้นอีตู
ภาษาไทยนางรัก
ใส่หมดทีเดียวเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมใส่หมดเลย
บ่ขาดหลายเทื่อ
ยาย ห่อกันมา เจ้าใส่เจ้าปรุงหมดรสดอกรสนี่ปรุงหมดทุกอย่างเลยสิ
ปรุงหมดทุกอย่างเหรอพี่น้อง
จ้า เอา เอาไป
ไม่สิปรุงใหม่อีก
ปรุงเร็วปรุงเร็วปรุงเร็วเอามา อืม ให้ถึงห่อตัวกันกระตาทอง พอเร็วพอหนึ่ง ทางโดดไหลอื้อยังก็
เดี๋ยว มันบ่ถือเนาะ
อืม นี่จ้า นี่อุ้ย ต้องหนาหูว่ามันหัก อืม สิไปละ เอาพี่น้องเอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอา อุ้ยเนี่ยลุงเอาตัวนี้ใส่ อ๋อ ลุกขึ้นไปติดก่อนไป ลงก่อน ใกล้ที่แล้วแล้วเด้อจ้า
ได้จักหมกยาย
จ้างลงมาทางหุ่น งามที่แล้ว อุ้ยตัวนี้ อืม อือ
อืม
เดี๋ยวสองหมก ชี้ไว้
หึ
เดี๋ยว เห็ดอีกสองหมกเนาะอืม สองหมกใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย หมกแจกหมกคักๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป
อืม
ไปผากลูกก่อน ผักกระเดา เอาแล้วพอดี อืม
แล้วแล้วนะ
แล้วแล้ว เอาเดี๋ยวได้จักหมกหนึ่งสองสามสี่ห้า แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกหมกพี่น้องเลยพูดสิฮะ
โอ้ย
ติด เด้อจ้ายายมาหนึ่งแล้วเด้อจ้านี่ มันหนึ่งแล้ว หอมห่วยๆเลยเด้อจ้าหนึ่งแล้วออกมาข้างแล้ว ตัวนี้ยายกะ ข้างลวกผักกระเดาเด้อจ้านี่ ลวกผักกระเดา ผักกระเดามาแต่หมู่บ้านยังบ่ทันได้ลวกอยู่ ยายก็แล่นพูนแล่นพี่ ยายไปทำธุระพวกมา นี่ยายก็เฮ็ดแล้วแล้วหมองนี้นี่ พี่จ้า เอาต้นไม้ออกแล้ว เออวันนี้ ยายจะลวกผักกระเดา ด้วยจาน ลวกผักกระเดา ตัวนี้ก็หนึ่ง ถ้าแจวน้ำ เดี๋ยวจ้าน้ำก็ไม่ น้ำแยกเขามาไว้แล้วนี่ ตัวเขากระเด้ากัน เออ นี่ หมูพูดแล้วแยกกระลวกนี่ ได้ ตัวนี้เอาไว้ก่อนบ่ต้องเอาตกที่ดิน โอ้ยเป็นงามจัง เนาะพี่น้องเนาะผักกระเดางามงาม อืม เออเฮ็ดแบบบ้านบ้าน อืม แต่ท้องบ่อยู่ แต่ท้องไปธุระ กับสาวเจออยู่ แล้วไปใส่บุ โทรมาหา โอ้ยหอนเด้พี่น้อง โอ้ยหอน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  เออ เออนี่หอนมือ เออตั้งได้แล้วเอาห่อไปสิเลยอุ้ยมือเล็กอึ๊บ อืม เด็กจ้า ไปล้างก่อน นี่เดี๋ยวจะล้างน้ำ อันนี้น้ำซุปโอ้นี่น้ำ น้ำเย็นเอามาล้างด้วยจ้านี่เช็ดให้แห้งวัน ใส่กระตาคือเก่า ล้างออกก่อน พี่น้องเอ้ย มาเด้อไผจะมาเอาในยาย นี่ นี่ตัวนี้อันนี้มัน ตัวนี้โตบ้านมันเจียวแซ่บ แล้วออกก่อน นี่ยายลวกไว้แล้ว ลวกไว้แล้ว ใส่ถุงจักหน่อย เปิดห่อหมกซี่มาเด้อจ้า
เปิดมกซีมแล้วพี่น้อง
ให้เบิ่งเขาแซ่บ่ล่ะเจ้า
แซ่บแซ่บโอ้ย
อืม
พี่น้องเอ้ย
ตาทองกินเขียดได้แล้วจ้าได้นี่
กินได้แน่เราพี่น้อง
อืมยังกินได้หมดบัดนี้
หากกินบ่ได้หลาย
คันอยู่ในยายกินได้หมด ของผักนี่เด้อจ้าหมกเด้อนี่ ผักลูกแล้วก็ผัก แล้วก็ให้พี่ให้น้องคนละหมกมันได้สิบห้าหมกแล้วก็พี่ให้น้องแถว นี่คนละหมกเด้อจ้าเด้อ ตัวนี้ก็ ยังนี่ ตัวนี้ผักกระเดา ตัวนี้ป้าของน้องสาวให้ตัวนี้ไก่ของน้องสาวให้ จะเอาไปผัก ลูก เพิ่น เด้อจ้า พี่อันนี้อยู่
เตรียมของใส่ถุงให้เด้อยาย
เจ้าของใส่ถุงให้ลูกให้ลูกสาว หลานชายสิไป รถตู้จักหน่อยนี่ ไปทหาร เด้อจ้าเด้อ นี่ก็เอาไว้ให้ ญาติอีกเด้อจ้า
ให้พี่น้อง
อืมให้พี่น้องเด้อจ้าเด้อนี่ ตัวนี้ก็ผักกระเด้า
ว่ากระเด้าขมหรือบ่ขมยาย
ขมแน่อยู่อันนี้บ่ขมคนมอยๆ
จ้า
เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดไปผักลูกคันชอบ คลิปยายคลิปนี้ จบแค่นี้แหละค่ะชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้า ของฝากลูกเด้อจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา
โปรดติด
สวัสดีจ้า
โปรดติดตามคลิปต่อไปเลยพี่น้องสวัสดีครับ
จ้า บ๊ายบาย จ้าเด้อนี่เมียนแล้ว เมียนไว้แล้วนี่รถบ่ทันมาหับเด้อจ้าเด้อ ลูกก็หลานก็เตียวกระเป๋าแล้วเอาเจ้านี่ตาทองเจ้าไปใส่ตาทอง
ฝนตก ตัวนี้จะไปให้ลูกเจอ
เออเอาไปผากเด้อจ้าเด้อถือไปผากพี่ผากน้อง
ตัวนี้ก็สิไปให้ลูกสาว
<laughs>
สาวคนน้อย
ผากพี่ผากน้องเด้อเดี๋ยวนี้เจ้าน้อยก็จะไปผากเด้อจ้า เอาไปเท้า